นั่นคุณสุภกิจ
เจมดเริ่มเลย
มา
มา
วันนี้ดีใจมาก FC ตัวยงมา ศุภกิจค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาเจมดเห็นศุภกิจเข้ามา F อะไรเจมดบอกว้ายศุภกิจสวัสดีค่ะ ก็คือ F กันมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเนาะที่
แฟน เจมด
ใช่ครับ
ศรีสะเกษ
ตั้งแต่เจมดมีคนดู5
ใช่
คนน่ะ
ใช่ใช่
จริง
เขาเรียกอะไรไอ้ เก้าอรหันต์เจมดชอบเรียกเก้าอรหันต์
ใช่ ใช่ เก่งมากจากคนดูแค่5 คนน่ะ
ว้าว
เนาะ โอ้
ว้าว
แล้วความมาดู
ย
ว้าว
โอ้ สวยมาก
คุณสุภกิจ
เอากินดิเอาวางก่อนวางก่อน
ปีที่แล้ว F ไปประมาณ100,000นะคะแสนกว่า
เออวางก่อน
แสนขึ้นนะคะไม่ปีที่แล้วอ่ะ
F อย่างเดียวไม่พอพาเพื่อนไป F อีก
ใช่ ไอ้แล้วแนะนำมาเรื่อยๆดังเลย
อ่ะเฮ้ยเอากระดาษแผ่นใหญ่ เฮ้ยแผ่นใหญ่ไปไหนเอา กินโชว์เลยดิอ่ะ
โอ้ ร้านเจมด
ใหญ่มาก
ว้าว เจมดเย็นนี้ไลฟ์ไหมครับ
ยังไม่ไลฟ์เพราะว่า ทุเรียนอ่ะเอาเข้าไม่ทันตอนนี้ เป็นไงเนื้อ
อร่อยมาก
หวานมัน
ฉ่ำ ฉ่ำมาก
ฉ่ำมากนิ่ม
ฉ่ำมากดูดิ
เนื้อแห้ง
เอาใครเข้ากล้องได้กินก่อนเร็ว มาใครเข้ากล้อง
ว้า ว
ไม่แล้วฝา
ได้กินก่อนมา มามามาเข้ามา
ถ่ายให้
เอา โอ้ยเปลี่ยนมือแล้วเปลี่ยนมือ <laughs> ได้กดวิดีโอเปล่านะ
กดค่ะ
กดอยู่นะ
เจมดไปตัดแล้วนะ
ไม่ตัดเราเลียวเลย
เปรี้ยว
เราใช้สดๆเลย
ไม่อร่อย
ฝากเพจด้วยนะคะพากินพาไปเนี่ย <laughs> เจมดอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โอ้โหภูนี้ยิ่งภูนี้นะ
ลุงว่า
นี่
มันแบบฉ่ำเลยเหรอ
โอ้
โอ้
ใหญ่
โหดูภูนี้ มันจะหล่อนไหมล่ะนี่จะไม่ได้กินนะระวังนะ โอ้กระดาษใหญ่มาลูก
อู้ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีกเนาะ
เอาถือโชว์ถือโชว์ด้วย กินด้วยทำไงกินด้วยโชว์ด้วย
อร่อยมาก คนดู5 คน
เออตั้งแต่คนดู5
<laughs>
คน
จริงไม่ได้พูดเล่นนอนเจมด
ใช่ใช่เรื่องจริง
อืม
ก็ F วันแรกเนาะเราขายได้เราก็ดีใจเนาะเราไม่เคยเอ้ยไม่ใช่
แล้วตอนนี้แกขึ้นไลน์นะ
F ไลฟ์
ไม่ต้องห่วง
30
ไม่เยอะ
ไม่ต่ำกว่า30
ไม่คนกดไลค์
การันตี30
ได้ยินเสียงนี่
มี30 อรหันต์อีกนะ
รู้เลยว่าเป็นใคร
ใช่
ทุกคนรู้เลยว่าเป็นใครรู้ไหมใครอยู่อะ
อย่านะ อย่านะ เสียงหัวเราะนี่ ไม่มีใครเหมือนเนอะ
จริงใจสุดละ
สไตล์เจมด
ได้ ผมมาหา3 รอบไม่เจอ
ใช่ใช่ก็คืออยู่เดี๋ยวนี้อยู่แล้ว
เบบีกินไหมนี่
อยู่บนรถนะ
เดี๋ยวนี้อยู่แล้ว FC มาได้เลย
เนื้อจะไม่2 โลกว่าเลยเหรอเนี่ย
เบบี้เอาไหน
เบบี้ของอันที่เป็นแบบนุ่มที่สุดอ่ะ
นุ่มที่สุดอันนู้นอันที่
อัน
เนื้อเดียวกันเนื้อเดียวกัน
ลงผืน
นุ่มพอดี
เป๊ะๆ
พอดีเลยเนี่ย
มามารวมกันแล้ว
เพราะว่าไปรวมกัน
มารวมกันโชว์ความอลังการโอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ออก
โอ้โห FC เจมดมาซื้อได้นะคะบอกว่า FC เจมดรับรองรถแรกแจกแถม
ครับ
กระหน่ำเลย
เจมดจริงใจที่สุดแล้ว
กระหน่ำเลย
รถแรกแจกแถม
เราบอกแล้วว่า เราไม่ได้ขายเพื่อเงินนะเราขายเราได้เพื่อน
อ้วน
ในจอยังไงเนาะจอแบบ
แกสั่
ขายเอาสังคม
งเค็มเลยนะ ก็คือวัน
ขายเอาสังคม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่คือ
โอ้โห
โอ้ยนี่ไม่แพ้ลูกนั้นเลยนะจำคลิปนั้นได้ไหมที่บอกว่า
ว้าว อ่ะ
เฮ้ยตั้ง
อ่ะ แล้วกินโชว์อย่างเมื่อกี้
กินแล้วครับ
เป็นไงอลังการมาก
อร่อยอลังการมาก
อลังมาก
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ
มาเลย
สุภกิจเข้า
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
อ่ะ
อ่ะถ่ายรูปให้หน่อย
อร่อยแค่ไหนบอกกันสิ
อร่อยหวานมัน
อร่อยมาก
ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสาม
เต็ม10
หนึ่งสองสาม
เจมค่อยไปตัดแล้วนะ
โอเค
ค่ะ
อ่
ห่อ
ถ่ายรูปของเรา
า
สวยๆเดี๋ยวถ่ายรูปอีก
เมื่อกี้ จ่ายเงินที่โน่นเนาะของพี่เท่าไหร่เมื่อกี้
เรียบ